ยินดีต้อนรับเข้าสู่สูตรบอล EP 1 ของเรา SoccerFollow วันนี้เราจะพูดถึงสูตรที่มีชื่อว่าเจ้าบ้านต่อแรงเกิน แต่ฟอร์มไม่หนีกันมาก หลายคนคงอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ราคาที่เจ้ามือต่อเปิดสูงดูเหมือนว่าเจ้าบ้านจะเหนือกว่ามาก และมีโอกาสชนะขาด ซึ่งถ้าอ่านความน่าจะเป็นจากราคา 1x2 แล้วมีโอกาสชนะมากถึง 70%ขึ้นไป แต่โอกาสชนะนั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะชนะราคาต่อรองด้วยเสมอไป และพอมาวิเคราะห์สถิติลึกลงไปจริง ๆ กลับพบว่าสถิติและฟอร์มการเล่นไม่ได้ข่มกันมากขนาดนั้นเลย ซึ่งแบบนี้หมายถึงว่าราคาต่อแรง ไม่ได้แปลว่าเจ้าบ้านจะยิงขาดเสมอไปแต่บางครั้งคือกับดักจากเจ้ามือนั่นเอง ในบางครั้งราคาต่อสูงที่ดูน่าเล่นจริง ๆ เป็นแค่ราคาที่เจ้ามือออกราคาเพื่อจูงใจให้คนเทไปฝั่งเจ้าบ้าน ทั้งที่ความจริงแล้วผลการแข่งขันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็เป็นได้ สูตรนี้คือการมองหาราคาเปิดที่เจ้าบ้านต่อ 1.5 ขึ้นไป ซึ่งตามหลักของราคาต่อรอง หมายถึงเจ้าบ้านจะต้องชนะอย่างน้อย 2 ประตู เช่น สกอร์ต้องเป็น 2-0 หรือ 3-1 ถึงจะชนะเดิมพันเต็มๆการต่อแรงระดับนี้สะท้อนว่าเจ้ามือประเมินว่า ทีมเจ้าบ้านมีความห่างชั้นจากทีมเยือนอย่างชัดเจน และมองว่าทีมเยือนน่าจะต้านไม่ไหว แต่เมื่อเรากลับมาดูฟอร์มย้อนหลังของทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นสถิติการชนะในบ้านของเจ้าบ้าน หรือสถิติการเล่นนอกบ้านของทีมเยือน กลับพบว่าผลงานไม่ได้หนีกันมาก นั่นแปลว่าราคาที่เจ้ามือต่อออกมา อาจจะไม่สมเหตุสมผลกับฟอร์มจริงในสนาม และตรงนี้เองที่เราเรียกว่าการต่อแรงเกินจริง หรือพูดง่ายๆ คืออาจเป็นกับดักของเจ้ามือนั่นเอง ซึ่งเราจะจัดคู่บอลที่มีลักษณะนี้ไว้เพื่อพิจารณาการเล่นรองทีมเยือนต่อไป เงื่อนไขของสูตรนี้มีแค่ 2 ข้อหลักๆ 1. ราคาต่อรอง HDP เจ้าบ้านต่อต้องมากกว่า 1.5 และ 2. ส่วนต่างของค่า H-win ลบด้วย A-win ต้องน้อยกว่า 30%โดย H-win หมายถึงเปอร์เซ็นต์การชนะของเจ้าบ้านเวลาเล่นในบ้าน และ A-win คือเปอร์เซ็นต์การชนะของทีมเยือนเวลาเล่นนอกบ้าน ทั้งสองค่านี้เป็นตัวแปรเฉพาะที่เราวิเคราะห์จากระบบของ SoccerFollow หากค่า H-win หักลบกับ A-win แล้ว ได้ผลลัพธ์น้อยกว่า 30%แปลว่าเจ้าบ้านไม่ได้ข่มทีมเยือนมากขนาดนั้น แต่ราคากลับต่อแรงถึง 1.5 หรือมากกว่านั้น แบบนี้คือเข้าเงื่อนไขของสูตรทันที เราจะนำสูตรนี้มาใช้ในกรณีที่ต้องการ คัดบอลรองหรือเลี่ยงบอลต่อแรงที่เสี่ยงขาดทุน เพราะสูตรนี้จะเตือนเราว่าเจ้าบ้านต่อเยอะ แต่ฟอร์มไม่ได้เหนือกว่าชัดเจน นั่นหมายความว่าอาจจะชนะแต่ยิงไม่เกินราคาต่อที่ตั้งไว้ จากตัวอย่างย้อนหลัง 7 วันของวันที่ 22 ถึง 29 ราคาเปิดต่อรอง HDP เจ้าบ้านต่อต้องมากกว่า 1.5 จะได้อยู่ที่ 34 คู่ และคัดส่วนต่างของค่า H-win ลบด้วย A-win ต้องน้อยกว่า 30%จะเหลือเพียง 16 คู่ ใน 16 คู่นี้เราจะพิจารณาเลือกลงทุนในทีมรองทีมเยือน ในกรณีที่เราลงทุนบิลละ 100 เราจะกำไรอยู่ที่ 468.5 บาท โดยเราจะถูก 11 คู่ผิด 5 คู่ จะเห็นได้ว่าการต่อสูงก็มีโอกาสที่เจ้าบ้านจะยิงไม่ขาดและไม่ชนะราคาเช่นกัน และจะเห็นได้ว่าใน 1 สัปดาห์หากเราใช้สูตรนี้ เราจะมีคู่บอลให้เล่นแค่ 16 คู่ หรือเฉลี่ยวันละ 2-3 คู่เท่านั้น ซึ่งจากมุมมองประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนั้น ไม่ควรจะมีสูตรเดียวหรือระบบเดียว เพราะคู่บอลแต่ละคู่นั้นมีลักษณะไม่เหมือนกัน บางคู่เข้ากับสูตรนี้ แต่บางคู่ไม่เข้ากับสูตรนี้ ดังนั้นเราจึงต้องมีสูตรบอลไว้ประมาณ 3-5 สูตร แต่ก็ไม่ควรมากเกินไปไม่งั้น เราจะวัดผลไม่ได้ว่าสูตรไหนใช้ได้ผลมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นสูตรนี้จะช่วยลดความเสี่ยง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเล่นฝั่งบอลต่อ อย่ารีบแทงเพียงเพราะเห็นราคาต่อแรง ให้ดูฟอร์มและสถิติย้อนหลัง และตัวแปรที่สัมพันธ์กันก่อนเสมอ จากตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าสูตรบอลเจ้าบ้านต่อแรงเกิน แต่ฟอร์มไม่หนีกันมาก EP 1 ของเรานี้น่าสนใจแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนไป การจะใช้สูตรบอลให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดต้องที่การวางแผนและบริหารเงินทุนที่เหมาะสม และการจดบันทึกสถิติเสมอเพื่อให้เราวัดผลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และต้องไม่ลืมว่าไม่มีสูตรไหนที่จะสามารถกำไรได้ 100%ดังนั้นนี้เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการพิจารณา ส่วนคนที่ต้องตัดสินใจคือคุณเองว่าจะเลือกลงทุนแบบใด เพราะจะกำไรหรือขาดทุนก็เป็นเงินของคุณเอง ดังนั้นคุณจึงเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดของเงินลงทุนของคุณเอง การคัดบอลที่มีเงื่อนไขแบบนี้เมื่อก่อนต้องใช้เวลานานมาก ในแต่ละวันยิ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์ที่มีคู่บอลเยอะมากด้วยยิ่งใช้เวลานานมาก ทางเราจึงได้พัฒนาระบบ Match Filter ขึ้นมา ให้การคัดบอลที่มีเงื่อนไขแบบนี้สามารถทำได้โดยง่าย โดยเริ่มต้นที่เข้าไปที่เว็บ SoccerFollow ลงทะเบียนเพื่อใช้งานระบบ Match Filter ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยระบบ Match Filter จะช่วยให้คุณคัดบอลได้ง่าย และรวดเร็วยิ่งขึ้นในแต่ละวัน และสามารถใช้ในการวางแผนล่วงหน้าได้อย่างดีเยี่ยม และพบกันใหม่ในสูตรถัดไปใน EP ถัดไป เราจะพาไปรู้จักอีกหลายสูตรที่แม่นยำ วิเคราะห์ง่าย ใช้ได้จริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกสูตรเด็ดจาก SoccerFollow ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบ สวัสดีครับ